สูตรปุ๋ย ช่วงข้าวรับรวง เร่งเต่ง รวงโต ช่วยเพิ่มแป้ง เพิ่มน้ำนมข้าว เมล็ดเต่ง น้ำหนักดี ข้าว ระยะรับรวง เป็นช่วงระยะที่สำคัญสำหรับข้าวเป็นอย่างมาก ในการให้ผลผลิตและคุณภาพดี การใช้ปุ๋ยช่วงรับรวงข้าวให้ได้ผลดี ต้องสูตรนี้เลยค่ะ สูตรปุ๋ยตัวท้ายสูง หรือโพแทสเซียมสูง เสริมด้วยอะมิโนข้าวเร่งเต่ง ปุ๋ยเกรด 0060 ชาลีเฟต จะช่วยสร้างแป้ง เพิ่มน้ำหนัก เมล็ดเต่ง เต็มรวง ยูนิคอะมิโนข้าวเร่งเต่ง ช่วยสร้างแป้ง เมล็ดเต่ง น้ำหนักดี มีส่วนผสมของน้ำตาลโมเลกุลเดียว ช่วยเพิ่มพลังงานในการยืดรวง และเพิ่มการดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที ใช้คู่กันเพิ่มผลผลิตสูง และมีคุณภาพดีแน่นอนค่ะ อัตราการผสม ใช้ปุ๋ยเกล็ด 0060 50 กรัมอะมิโนข้าวเร่งเต่ง
ต่อ
20 ซีซีผสมน้ำ
ผสม
20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 7-10 วันเซตฉีดพ่นได้ถึง
1
30 ไร่เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อ กดคอมเมนต์ หรือส่งข้อความหาเราได้เลยค่ะ